สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาพูดกันถึงส่วนของกระดูก sacrum กับกระดูก caudal หรือกระดูก coccyx หรือกระดูกหางนั่นเองนะคะ โดยเราขอพูดถึงกระดูกหางก่อน กระดูกหางเนี่ยเราก็คือดูแค่ว่าstructure ของมันเนี่ยนะคะ ก็คือจะยังดูได้ในกระดูกหางส่วนต้นนะคะ แต่หลังจากนั้นอ่ะมันก็จะลดรูปทุกอย่างส่วนของ spinous process ทุกอย่างเนี่ยมัน spinous หรือว่า transverse articular ทุกอย่างเนี่ยมันจะลดรูปเหลือเป็นแค่เป็นหลอดนะคะ ก็คือเป็นแบบเหมือนแท่งๆเฉยๆ ไล่ไปจนสุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือดูแค่นี้ว่าลักษณะของหางถ้ามันยังมีอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ ถัดมาเราจะมาดูในส่วนของกระดูก sacrum นะคะ ซึ่งกระดูก sacrum เนี่ยมันเกิดจากการรวมกันของกระดูกนะคะ แบบรวมกันเป็นชิ้นเดียวแล้ว ซึ่งกระดูก sacrum ที่รวมในสัตว์ของแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีไม่เท่ากัน อย่างเช่นของพวกสุนัขเนี่ยก็จะประมาณ 3 นะคะ พวกruminant ม้าเนี่ยก็จะประมาณ 5 หมู 4 คนเนี่ยก็คือ 5 ชิ้นเหมือนกัน เราเห็นได้ยังไงนะคะ ก็คือดูจาก 1 2 3 แบบนี้นะคะ ทีนี้ส่วนแรกที่เราจะดูกันนะคะ ก็คือเราเห็นหน้าตัดอันนี้เนาะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นส่วนที่มันไปจับกับส่วนของกระดูก lumbar ก็คือไปจับกับส่วนของ caudal articular process หรือ surface ของกระดูก lumbar ข้อสุดท้ายก็คือ S7 นะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้ด้านข้างตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือหูเหมือนเป็นหู มันคือ auricular articular surface ซึ่งตรงนี้มันก็จะไปจับเข้ากับกระดูก ilium นะคะ ilium wing ของส่วนของกระดูกเชิงกรานนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ body นะคะ body อันนี้ vertebral canal <coughs> หรือว่า vertebral foramen นะคะ ตรงนี้ก็เป็น spinous นะคะ process ถ้าเป็นสุนัขเนี่ยมันจะรวมตัวกัน กลายเป็นส่วนของ crest นะคะ median sacral crest ถ้าเป็นของม้า ตรงเนี้ยมันจะไม่รวมมันไอตัว spinous process มันยัง separate อยู่ มันยังแยกอยู่ แต่ถ้าเป็นส่วนของวัว วัวเนี่ยมันก็จะรวมเป็น crest เหมือนกันแบบนี้ ถ้าเป็นของหมูตัว spinous process มันจะลดรูปเหลือแค่ crest เห็นไหมคะ มันจะเหลือแค่สันเล็กๆ อย่างนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของ foramen หรือถ้าเป็นพหูพจน์มันจะเรียกว่า foramina ถ้าเราไปอ่านมันก็จะเรียกว่า foramina ก็คือ foramen ที่เป็นพหูพจน์นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งตัว ventral แล้วก็ dorsal นะคะ ด้านบนก็มี ซึ่งอันนี้จะเป็นตัวผ่านของตัว sacral nerve นะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ แล้วก็ ส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนที่เหลืออยู่นะคะ ของในส่วนของตัว articular process เนี่ย มันก็จะเหลือเป็นแค่ rudimentary แปลว่าเหลืออยู่นะ ก็คือมันจะเห็นเป็นแค่ crest เล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ เฉยๆเลยนะ แล้วก็ส่วนของ transverse process เนี่ย มันก็มีการรวมกันนะคะ เป็น lateral sacral crest ก็คือไอปีกข้างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเป็น lateral sacral crest นะคะ ก็จะรวมกันแบบนั้นเนาะ แล้วก็ถ้าเราสังเกตเนี่ย เราจะเห็นว่าอย่างของในม้าค่ะ ตัวฐานของมันอะเหมือนแบบตัว body มันอะจะแบนๆอย่างนี้ใช่ไหม แต่ถ้าในวัวมันจะโค้งแบบนี้เลย มันจะโค้งแบบนี้ อันนี้ก็คือในวัว หมูเองเนี้ยก็แบนๆอย่างนี้นะคะ หมาเองก็แบนๆ ก็จะมีแต่เฉพาะในวัวนะคะ ที่มันจะแบบค่อนข้างโค้งนะคะ ที่จะดูแบบ ดูไม่เหมือนอะวางคู่กันให้เห็นอย่างนี้ เห็นไหมคะ มันจะโค้งแบบเด่นชัดมาก ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นลักษณะที่พิเศษ อ๋อ พี่ลืมพูดไปอีกอันนึง ก็คืออันตรงนี้เป็นส่วนของ body ใช่ไหมคะ มันก็จะมีส่วนอีกชื่อหนึ่งที่เราเรียกว่า promontory promontory ก็คือแบบสันที่อยู่ข้างล่างอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้นี่ที่อยู่ข้างล่างแค่เส้นตรงเนี้ย อันนี้ก็คือ promontory นะคะ โอเค ครบแล้วค่ะ